Peak ทักษะในการปีนว่าสำคัญแล้ว แต่การตกยังไงให้ไม่ตุยสำคัญกว่า
Help
ฮะ เหียวจากไหนเฮ้ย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 
Help
เฮ้ยโอ้ โหโย
เออเออ
โอ้ยชิบหายแล้วเพื่อนกูไหล เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยทางมันไม่เคยปกติ มันไม่เคยปกติเลย โอ้ยแม่งลื่น ฝน
Hey I can help you I can help you เอ้ยเอ้ยกูช่วยหรือกูตกวะเนี่ย
ทีเดียว มัน ไอ้เหี้ยมันลื่น โอเค
อ๋อ
พักก่อน Raindrop falling on my head That doesn't mean that I'm sorry Johnny.
เราจะขึ้นไปถึงจริงเหรอ
จริงเชื่อมั่น เชื่อมั่น เฮ้ย
Hold my hand Hold my hand
เฮ้ยเดี๋ยว
ชิบหายแล้วนาย
อย่านะ
นาย
ไม่ จับมือจับมือ
ลาก่อนอุ้ยลาก่อนเลย
ไม่ ว้าว โอ้
นายลาก่อนอุ้ย สวัสดีนาย <laughs> นาย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อย่าทำอย่างนั้น
สวรรค์ยังไม่ต้องการเรา